กราบขอบพระคุณคุณพี่โยนะคะ คุณแม่เบสนะคะ เมตตาผลไม้ให้น้องไพลินนะคะ ขอให้คุณแม่นะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนาทุกๆประการนะคะ เงินทองหลั่งไหลเข้ามาเยอะๆนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ พี่โยขานะคะ แม่เบสขานะคะ เมตตาผลไม้ให้น้องไพลินนะคะ อันนี้ผลไม้ก็ให้น้องไพลินได้ทานนะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณแม่จ๋า ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ไพลินก็จะทานไปเรื่อยๆนะคะ นี่ก็เลิกงานมาพอดีเลยนะคะ แม่จ๋า ได้ทานผลไม้อร่อยๆจากคุณแม่นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คุณแม่จ๋า ขอบคุณที่รักและเมตตานะคะ ขอบคุณที่รักและเอ็นดูนะคะ เมตตาผลไม้ให้น้องไพลินนะคะ ทานหญ้าไปด้วย ทานผลไม้ไปด้วย เพิ่มทั้งความหวานทั้งความมันใช่ไหมไพลิน ผสมประสานกัน ใส่ความมันลงไปแล้วก็เพิ่มความหวานต่อไป เหมือนแบบว่าเราทานข้าวแล้วก็มีกับข้าวด้วยเนาะแม่ๆเนาะ ทานข้าวไปก่อน แล้วก็หยิบกับแก้มตามหลัง นี่ <laughs> อร่อยเลย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ แซ่บมาก ฟินมาก อร่อยไหม อร่อย อร่อย ดูทำหน้าฟิน กราบขอบพระคุณนะคะพี่โยนะคะ คุณแม่เบสมากๆ เลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตจบคลิปไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ